เมื่อกี้เห็นแม่จิบอยู่ มี เจอไอ้เข้แดงครับผม ลมมาพอดี อย่าเถียงอย่าเถียง อย่าเถียง กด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 อย่าเถียง ไม่ให้เถียง ไม่ให้เถียงเลยตัวนี้ ตัวน้อยแท้ โถโถโถ มาเถียงตอนท้ายเลย ปั๊บ เรียบร้อยแล้วสิ เรียบร้อย ไม้เดียว นี่ไม่ได้ช็อตอะไรเลยนะวันนี้ เดี๋ยวไม้เดียวไม้เดียวหมดเลย นี่ครับผม ขึ้นมาตัวนี้ตัวเล็กนะครับ2 <laughs> โล ดูรอยครับผมโอ้โหเนี่ย โอเค สุดยอดครับผม ไม้เดียว <laughs> อีกแล้ว โอเค จะทำการปล่อยครับผม นี่สู้ชีวิตมากเลย ไปแล้วครับ ลอยสวยงาม ไปลุยต่อ